สนับสนุนโดย Deep Pocket เติมเงินซื้อเกมง่ายผ่าน Steam App Store หรือ Play Store ไม่ง้อบัตรเครดิตนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการ ThisIsGame TV ค่ะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารแวดวงการเกม ข่าวอะไรใหม่เกมไหนมารู้ได้ที่นี่ เพราะที่นี่คือเกมค่ะ วันนี้ค่ะครีมจะพาเพื่อนๆนะคะ มาพูดคุยถึงเทคโนโลยีที่จะมีการส่งผลต่ออนาคต และเปลี่ยนแปลงเกมที่พวกเรากำลังเล่นอยู่แน่นอนค่ะ แล้วก็จุดเริ่มต้นที่เรารู้จักนะคะ มาจากการแข่งขันแมตช์หยุดโลกระหว่างมนุษย์กับ AI นามว่า AlphaGo นั่นเองค่ะ
8の5。
8の、そこか。
これは最善の一手ではない。最強の一手でもない。僕がどう打ってくるか試している一手だ。僕の力量を測っている。遥かな高みから。
ครีมว่าเรามาพูดคุยกับพี่ปอม VR และพี่ยอ 16 บิตกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับโห ว้าวนี่เราพูดกับฮิคารุใช่ไหมเรื่องฮิคารุเซนโกะหรือเปล่า
นี่ อ๋อ นึกว่าศัตรูร้อนเอาพัดมา
สุดร้อนมา โอเคเราพูดถึงอะไรนะ AlphaGo เหรอ
ครับผม
อ๋อ AlphaGo มาเป็นไงบ้าง
ก็อย่างที่น้องครีมเกริ่นไปนะครับ เราต้องมาพูดที่มาของมันก่อนดีกว่านะครับ
ครับพี่
ว่า AlphaGo มันมาจากอะไร AlphaGo จริงๆเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์หนึ่งของ
ครับผม
Google
ฮะ
ชื่อโปรเจกต์นี้มันมาจากโปรเจกต์ชื่อว่า DeepMind
ทิปมา
ซึ่ง DeepMind เนี่ยเขา
อืม
เป็นโปรเจกต์ที่พัฒนาเทคโนโลยี AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์นะครับ
อ่าปัญญาประดิษฐ์อ่า
Google เนี่ยไปซื้อบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า DeepMind มา
อืม
ตอนแรก DeepMind สร้าง DeepMind เทคโนโลยีคือการสร้าง AI ที่มันสามารถคิดเองได้
ครับผม
คิดเองได้เนี่ย
ทำนู่นทำนี่
มันก็จะสามารถแบบสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาให้โลกมนุษย์ได้นะครับโดยที่
อ่า
AlphaGo เนี่ย คนทั่วโลกที่จับตามองเนี่ยไม่ได้จับตามองด้วยความที่มันเล่นโกะเป็นนะ
ครับผม อ่า
เราจับตามองที่มันมีวิทยาการในการพัฒนา AI
อืมก็คือหมายถึงว่ามันพัฒนาตัวของมันเอง
ตัวเอง
ใช่
ไปเรื่อย
คือถ้าบอกว่าเราเคยเล่นเกมหมากรุกที่เป็นคอมพิวเตอร์ไหม
ๆเคยเคยเคย
เคยเล่นโอเทโลไหม
อ่าเคยนี่
แต่อันนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนตัว AlphaGo อันนั้นคือถูกคนโปรแกรมมาให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ AlphaGo เนี่ยตอนเริ่มต้นมันเล่นโกะไม่เป็นเลยนะ
อืม อ่าอ่า อ่า
แค่บอกว่าโกะมันมีวิธีชนะแพ้ยังไง แล้วที่เหลือเนี่ยมันไปเล่นเอง
โอ้นี่ไงพัฒนาไปเรื่อยๆอ๋อ
แล้วมันก็ค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอย่างที่บอกว่า ตัว AI ตัวเนี้ยของ AlphaGo เนี่ยมันจะ ปลายทางมันเนี่ยคือมันจะสั่งสมความรู้ต่างๆโดยที่มันจะมีความรู้หลายอย่างบนโลกนี้ที่แบบมนุษย์ยังไปไม่ถึง
ครับ อืม
อืม
ไอ้ยะ
วิทยาการเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์หลายๆอย่างเนี่ยยังไปไม่ถึงคือมนุษย์ยังคิดไม่ได้แต่พอ
ครับ อ่า
AI เนี่ยมันใช้เวลาสั้นกว่ามนุษย์มากในการแก้ปัญหาต่างๆก็จะไปได้เร็วกว่า
อืม อืม ใช่
อ่า
ซึ่งถ้าวันหนึ่งตัวนี้มันสำเร็จเนี่ยเราก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์ที่
ครับผม
อ่า
เออ
โผล่ออกมา มีความลับของจักรวาลหลายๆอย่างที่เราอยากรู้แต่เรารู้ไม่ได้แล้วทีเพราะ
ไม่ได้
อืม
ว่ามนุษย์เนี่ยยังคิดไปไม่ถึง
ตอนนั้นเราจะตายก่อนไหมพี่แล้วกว่ามันจะทำสำเร็จ
ถามอันนี้คือถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยเราอาจจะตายก่อนได้แต่ว่าถ้า
เออ
AI มันผลิตเสร็จเนี่ย
เออ
บางทีอาจจะแค่ไม่กี่ปีมันวิทยาการจะก้าวกระโดดทันที
เออ
ตึ๊ดตึ๊ดแปลว่าเราในช่วงยุคเนี่ยปี2016เรายังมีโอกาส
ใช่
ที่ได้เห็นมันอยู่
การ์ตูนวิทยาศาสตร์หลายๆเรื่องที่เราเคยดูยกตัวอย่างง่ายโดเรมอนชอบของวิเศษอะไร
ครับผม
คิมเหรอคิมชอบประตูใช่ประตู
ชอบประตูประตูวิเศษ
ทุกคนพูดประตูใช่ไหมตอนแรกเราก็คิดว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ที่เป็นไปได้ยากแต่ว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยไอ้ตัว
เออ อ่ะ
AI เนี่ยมันพัฒนาไปได้เนี่ย
ฮะ
เราจะเห็นประตูสารพัดสถานที่ของโดเรมอนเนี่ยเร็วขึ้นกว่าเดิม
เฮ้
นี่
ยเอง
ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่ง AI ที่คิดได้เองถ้าพูดชื่อนี้ทุกคนต้องรู้จัก
ครับผม ฮะ
เออ
จาวิส
นักร้อง rock and roll จาวิส
นั่นเอลวิส
ทอหลังจอห์นนี่เพลลี่
อ่ะ เรารอมุกจากคิมอ่ะจาวิส
อ้าวครับผม
คอน
กันยาเก
โอ้เล่นสั้นด้วยดิคำเดียวคมด้วยจาวิสคอน
ตรวจรถกระบะคอน
ไม่ใช่จาวิสจากไอรอนแมน
อ่า
เราเคยเห็นในหนังไหมที่เวลาพูดกับมันแล้วมันก็พูดโต้ตอบเราได้แล้วมันก็เรียนรู้ได้เองด้วย
อ่าตัวตอบอ่า
เออเออ
ใช่ใช่ใช่
ภาคหลังๆพัฒนาตัวเองไปสู้กับอัลตรอนได้ด้วย
อ่าคือสร้างอะไรบังคับหุ่นอะไรของมันมาสู้กันเออ
อ่า ที่เราพูดเนี่ยเราไปอิงหนังเนี่ยมันจะมีคนบางคนที่บอกว่าเอ้ยพูดอะไรไร้สาระไปโยงหนังไปโยงอะไรต้องรู้อย่างหนึ่งว่าหนังเนี่ยมันสร้างมาจากจินตนาการของมนุษย์
ครับ อืม อ่า
อืม
แล้วก็ตัว AI พวกนี้แหละที่มันไปต่อยอดจินตนาการพวกนั้นทำให้มันต่อไปได้ดีกว่า
<laughs> อ่ะยังไงครับครีม
อืม
ก็โกะนะคะก็มันก็เหมือนมันจะมีสีดำสีขาวใช่ปะ
ครับผม
อ่าครับ
อ่า
แล้วมันก็จะมีกระดาน
ครับผม
เออวิธีการเล่นก็เหมือนกับเราต้องเหมือนกับไปแย่งชิงพื้นที่อ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นพื้นฐาน
เออเหมือนกับถ้า
อืม
เลย
ใช่ค่ะเราเนี่ยต้องไปลดพื้นที่แบบฝ่ายตรงข้ามลดหมากของฝ่ายตรงข้ามอะให้เป็นแบบของเรามาก
อ่า อ่า
อืม
ที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็ล้อมกันเหมือนกับ
อืม
อืม
สมมตินะเขาสีขาวใช่ไหมเขาวางเดี่ยวๆเลยถ้าเราจะกินเขาเราต้องวางรอบตัวเขาต่อไปเขาบอกว่าคนเราเนี่ยฝึกอะ
อืม
มากสุดหกกระดานก็แบบสมองไปแล้วอะ
ก็คือเริ่ม
คือโกะเล่นปกติคนทั่วไปเวลาเขาฝึกเขาฝึกกันแค่6กระดานต่อ
ไม่ไหวละ
อืม
วัน
ใช่
อ่า
อืม
ค่ะแบบ
ก็แปลว่ามันใช้ความคิดเยอะใน
อืม
มากกว่านั้นสมองก็ล้าแล้วจะเล่นได้ไม่ดีเท่าเดิมแล้ว
การ อ่า ครับดื่มแบรนด์สิครับ
น่า
อ่า
อืม
สปอนเซอร์ถ้ามีขอด้วยครับผม
เอาครั้งที่แล้วพี่เล่นสกอตไป
อ่าสกอตยังไม่มาเลย
เออ เล่นทุกวันเลยไม่เคยได้เลยนะจ๊ะ
ยังไม่มาเลย
เออ
โอเคอ่า
อ่ะ
อ่าแต่ว่า
ต่อหกกระดาน
หกกระดานต่อ
ค่ะอันนี้คือคนใช่ไหม
อ่า
ครับผม
วันหนึ่งหกกระดานแต่ว่า AI
เออ เออ
เออเขาสามารถเล่นได้เป็นพันเลยนะพันกระดานเลยอะ
แล้วยิ่งมันฝึกตัวเองใช่ไหม
อืม
ใช่เหมือนกับแข่งกับตัวเองอ่ะเออ
มันก็แบบโคลนตัวเองมาแข่งกับตัวเองก็เก่งเรื่อย
เออหกกระดาน
ใช่
ๆเออ
คนหก
น่า
น่า
กระดาน
กลัวน่ากลัวตรงนี้
กลัวว่ะ
คอมพันกระดาน
เออ
ใช้ระยะเวลาต่างกันนะใช่ไหมพี่เออ
อ่า เออแต่ว่ามันวันเดียวมันซ้อมได้พันกระดานนะต่างกับคนความสามารถนี่ต่างกันละ
คนนี่วันละเขาเรียกวันละกระดานก็จะตายแล้วมั้งใช่ไหมเหนื่อยป่ะเออ
อ่ะ มาพูดถึงการแข่งขันบ้างดีกว่า
ครับผม
อ่ะเราพูดในฐานะที่แบบว่าเราสนใจเรื่องของเทคโนโลยีนะเขาบอกว่า
ครับผม
ตัว AlphaGo เนี่ยก่อนมาเจอคู่แข่งเนี่ยก็คืออาจารย์ลีเซดอน
จารี
อาจารย์ลีนี่เขาเป็นเซียนโกะนะ
นี่ อ่า
ไม่ใช่ฮิคารุเป็นอาจารย์ลี
นี่ไม่ใช่รู้คือจารี
เขาเรียกว่าโกะ master แล้วกันถ้าเรียกว่าโปโกะเนี่ย
กว่ามาสเตอร์ จะเป็นเหมือนพระอ้อม
ดูเป็นพระอ้อมไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามาอีกสปอนเซอร์ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะ
รายการเกมหรือรายการแม่และเด็กเนี่ย
รายการเกม ขอใหญ่เลย เออ
เขาบอกอาจารย์ลีเนี่ยอาจารย์ลีเขาเป็นโกะ master เนี่ยจากประเทศเกาหลีนะครับ
ฮะ ครับผม
เขาเป็นโกะระดับ9ดั้งอันนี้คือโกะเนี่ยเขามีระดับการวัดความเก่งด้วยสูงสุดก็คือ9ดั้งเหมือนพวกยูโดเทควันโดที่มีสาย
ก้าวดัง อืม ครับผม ที่มีสาย
สูงสุดก็คือสายดำอันนี้ก็เหมือนสายดำแหละ
ดัง คือก้าวดังคือ
อืม
master ละขั้นเทพ
ใช่ ครับ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
แล้วก็ที่เขาแข่งกันเนี่ยเขาจะแข่งกันหมด5กระดาน
อ่า
โดยที่ไม่ได้แข่งแบบว่า แพ้3ใน5ก่อนอะไรอย่างนี้นะเขาเล่นกันจนจบเพราะเป็นเหมือนเป็นการวัดประสิทธิภาพของตัว
อื ม
AlphaGo
อ๋อ
ต้องเล่นจนจบ
โหนอกจากวัดตัว
5กระดาน
AlphaGo แล้ววัดคนด้วยนะดูท่าแล้วแบบเหนื่อยนะเนี่ยใช่ไหมพี่เต็มกระดานเลย
น่ะใช่แน่นอนแต่ว่าก็คือวันละ1กระดานเท่านั้นนะคือเอาให้ fresh เต็มที่เลยให้จันลีมา
อ๋อ
fresh เลยว่าวันนี้แบบเต็มที่เริ่มใหม่แล้วก็คิดใหม่
อ่าอ่าอ่า
ไม่เอาแบบผลแพ้ชนะเลยจะได้เริ่มใหม่ตลอดนะครับมาพูดถึงอันนี้ก่อนเลยกระดานแรกอันนี้ผมอ่านตามที่เขาวิเคราะห์นะเพราะว่าดูโกะไม่เป็นนะครับเขาบอกว่ากระดานแรกเนี่ยนักวิเคราะห์เนี่ยดูตำแหน่งของ
อ๋อ ครับ อ่า ครับผม
AlphaGo ที่วางเนี่ยมันดูวางแบบอ่อนเชิงมากวางแบบดูสเปะสปะมากเลย
อืม ดูเหมือนคนเล่นไม่เป็นนะว่างั้นเถอะ
ดูเล่นแล้วแบบมันไม่ค่อยมีค่าเลย
เออ
อืม
สรุปผลกระดานนั้น
ครับ อาจารย์ลี
แพ้
อ่าเฮีย
อ๋อ
บัดซบ บัดโท
ซึ่งเขาบอกว่าไอเหตุที่แพ้เนี่ยคือเขาบอกว่าคือการวางที่ดูเหมือนสเปะสปะตอนต้นเกมเนี่ย
อ่าครับ
ตอนท้ายเกมเนี่ยมันกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยกลายเป็นจุดสำคัญที่พลิกให้
อื
อ๋อ
ชนะ
ม
เออ
แปลว่า AlphaGo คิดไว้หมดแล้วว่าแบบนี้มันจะวางแบบนี้แหละเป็นการบีบให้จานลีเดินตามแผนของมัน
น่ากลัวนะ
อืม
คือวางแผนตั้งแต่กระดานแรกเลย
ตั้งแต่กระดานแรกเลย
เออ
เริ่มไปเกม1จบ
ครับ
ผัดไปอีก2วันแข่งกระดานที่2 กระดานที่2ผู้อธิบายเกมเนี่ยเขาเชิญทีมพัฒนา
อืม
AlphaGo มาพูดถึงประเด็นของวันแรก
เออ
กระดานแรกว่าทำไมแบบโก
เดินอย่างงั้นวะ
AlphaGo ถึงเดินอย่างนั้นผู้
เออ
ที่สร้างเนี่ยเขาบอกว่า AlphaGo เนี่ยมันจะมีวิธีการคิดแบบนี้คือมันจะมองชัยชนะ
อืม
ของเกมทั้งกระดานเป็นหลัก
อืม
เขาบอกว่าโกเนี่ยการวางเนี่ยบางตำแหน่งเนี่ยวางแล้วมันจะได้แต้มสูง
อ่าอ่าอ่า
สมมุติว่าวางตรงนี้เนี่ยได้10แต้ม
อืม
ก็แต่โอกาสชัยชนะเนี่ยบางทีมันอาจจะแค่ 50-50 AlphaGo จะไม่เลือกตำแหน่งนั้น
อืม ไอ้ยะ
AlphaGo จะเลือกเดินตำแหน่งที่บางทีได้แค่แต้มเดียว แต่ว่าโอกาสชนะสูงมาก
อืม
คือมองภาพรวม
เออ มันมองเออ
คิดไว้หมดแล้ว
โหคมนะเนี่ยมองอย่างนี้
แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าเป็นการรักษาเปอร์เซ็นต์การชนะก็เหมือนแบบ
อืม
good enough for win เฉยๆ
อ่า
ชนะแค่ครึ่งแต้มก็ได้แต่ขอชนะภาพรวมทั้งหมด
ขอชนะ เออ
น่ากลัวไหม
น่ากลัวน่ากลัวมัน
ในกระดานที่2เนี่ย การที่2อาจารย์ลีก็
ครับผม
แพ้ครับ
แพ้2-0
ทุกคนยังเชียร์อยู่เพราะอาจารย์ลีเป็นตัวแทนมนุษยชาติที่ไปสู้กับ AI
Skynet
ซึ่งเกม3มันจะกลายเป็น Skynet แล้ว ตอนแรกเราเถียงกันว่าถ้าจบเกม3แล้วอาจารย์ลียังแพ้อยู่เนี่ย AlphaGo มันจะทำอะไรวะ
เออ มันจะฆ่ามนุษย์โลก
มันจะลุกขึ้นมาฆ่ามนุษย์โลก
เฮ้ยกระดานที่สามอะพี่อยากรู้
ตื่นเต้นไป ก็ตื่นเต้นไป
เกิน นะครับก็สำหรับสิ่งที่ทุกคนหวั่นเกรงกันนะครับ
ครับผม
ว่าวันหนึ่งนะ AlphaGo มันจะจับมือ Skynet แล้วก็มาฆ่าคนนะครับโอกาสเป็นจริงแล้วครับกระดานที่3ครับอาจารย์ลีแพ้ครับ
ครับ ครับผม
เย้
แพ้อีกอ่ะเฮ้ย
อ้าว เชียร์
อันนี้เชียร์ใครเนี่ย
นี่อยู่คนละข้างกัน
เดี๋ยวเชียร์ใครเชียร์ลี
เชียร์
อัลฟาโกะ
AI
AI AlphaGo ทำไมอ่ะ
อัลฟาโกะ
ก็เก่ง
เออ
เออ
ก็ชอบคนเก่ง
ก็อาจารย์ลีก็เก่ง
เออ
ไม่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 ก็คือเหมือนเขามันเป็นพระเอกเราไม่ได้รู้มุมอาจารย์ลีใช่ไหมเรา
ว่ะ อืม
เออ
รู้จัก AlphaGo เขาไม่เป็นเลยแล้วค่อยๆขยับ
อืม
อ๋อ
ขยับขยับ
นี่เสพ story AlphaGo มาตลอดก็เลยรู้สึกว่า
เดซอรี่ อ๋อ
ใช่
เชียร์ก็มาถึงกระดานที่4ครับ
อืม ครับผม
กระดานที่4ครับสิ่งที่ทุกคนรอคอยครับ
ฮะ
ร้อย
อาจารย์ลีชนะแล้ว
เย้
ได้รับตำแหน่ง
ดูเดี๋ยวดูรังเกียจป่ะเออเหรอแล้วไงถ้าฟังก็จะเฮ้ย
เหรอ ก็ไม่ได้เชียร์
ไม่ได้เชียร์ไงเออ
ก็ทุกคนก็มอบตำแหน่งนะครับมนุษย์ผู้ชนะ AlphaGo ให้อาจารย์ลีนะครับถึงแม้จะกระดานเดียวก็ตามนะครับ
ใช่ กระดานเนี่ยก็เอาแล้วฮะเพราะว่าถ้าเกิดอาจารย์ลีแพ้กระดานที่สี่นี้ต่อไปอีกเนี่ย หมดสิ้นครับมนุษยชาติของเรา
อ๋อ สิ่งที่เรากำลังคุยนี่เทคโนโลยีของมนุษย์ในอนาคตข้างหน้ากันเลยนะครับ
ฮะ ใช่ครับผม
ก็เขาบอกว่ากระดานที่4เนี่ยได้ทิ้งบทเรียนใหญ่ให้แก่ AlphaGo ก็คืออันนี้อ่านตามเขาเลยนะคือคนเล่นโกะไม่เป็นนะเขาบอกว่า
ฮะ อาจารย์เอาเลยเลย
คืออาจารย์ลีเนี่ยเป็นการแบบต่อสู้แบบตัดและสู้ตะลุมบอลแบบเลือดสาดโจมตีหนัก
โอ้
โหดมากไม่แข็งจริงอาจโดนล้อมกินเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ได้
โห นี่มันบุกป่าเผากระท่อมอะไรเลยเหรอเสี่ยงต่อ
เราคิดภาพดีโอไนดัสใน300นะครับอาจารย์ลีกระโดดออกมาหอกแทงเลย
โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ยแล้วเขามีอะไรมีไม้ตายเลยไหมพี่
เขาบอกว่าเนี่ยไอ้ที่อาจารย์ลีทำเนี่ยแม้แต่มืออาชีพระดับ top เนี่ยยังนึกวิธีการนี้ไม่ออกเลยไม่กล้าเดินเสี่ยงด้วย
อ่า ครับผม
ก็บอกการเดินอาจารย์ลีอันนี้เขาเรียกว่าทะแยง2ชั้นหรือ double ฮาเนะ
เดี๋ยวก่อนคือไงคืออาจารย์ลีกำลังเล่นพลิกเกมอยู่เฮ้ยไม่ไหวแล้ว double ฮาเน่
โอ้โห
อย่างเงี้ยเหรอ คงขนาดนั้นเลยเหรอพี่
โอ้ถ้าแบบ cutscene ขึ้นเลยปิ๊งเนี่ยโอ้โห
คือแล้วพิง อัลฟากระเบิด
โหสุดยอด
เออเป็นการทิ้ง combo สุดท้ายเออ
นะครับแล้วก็แน่นอนครับมาสู่กระดานที่5 ครับ
กระดานที่ห้าอาจารย์ลีเป็นไงพี่
กระดานที่ 5 ครับอาจารย์ลีพยายามจะเล่นวิธีเดิมครับใน
แพ้
ครับผม
การเคยชนะ
แน่นอน
AlphaGo ใช่อาจารย์ลีแพ้ครับ
อาจารย์ลีแพ้
ใช่ไหม
ก็อย่างที่บอกว่ามันสามารถเรียนรู้ปิดข้อผิดพลาดของตัวเองได้ก็คือถ้าเล่นมุกเดิมออกมาเนี่ยไม่ได้แล้ว
ฮะ
อ่า
ไม่มีทางชนะมุกเดิมไม่มีทาง
อ๋อ ต่อให้ใช้ double ฮาเนะไม้ตายของอาจารย์ลี
ครับ AlphaGo ออกท่าใหญ่ครับปุ๊บมืดเป็นจอ
โดน ปุ๊บจึง มืดแล้ว
แล้วอาจารย์ลีนอนอยู่ที่พื้น
ไม่เป็นชาติดำๆเลยฟิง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 
ไม่คือที่อาจารย์ลีแพ้เพราะอะไรวะ
เพราะอะไร
ครับ
เพราะอาจารย์ลีใช้ไม้ตายไง ถ้าใช้ไม้เป็นกัน
คือตายไปแล้ว
แบบนี้ก็ได้เหรอ
มุกมานะ
อ้าวเหรอ โอ้โห
เรามาดูเรื่องแบบว่าคอมเมนต์ต่างๆใน
คอมเมนต์
ชาวเน็ตบ้างดีกว่าอันนี้ไปดึงมาจากดราม่าแอดดิก
ครับผม อ๋อดราม่าเด็ก
ชอบมาก
ของจ่ามา ว่าไงพี่
ถึง AlphaGo ชนะครับเรายังมีทางรอดของโลกมนุษย์นะครับ
ครับผม คือ
ส่งใบดูไป
นั่นไง คือไปดูจะเละเทะเลยไวรัสกัดกินกันให้หมดเลย
ไวรัส
คิดว่า AlphaGo ได้โดนเละแน่นอน
ไม่ได้ คือพูดตรงไม่ได้ดิสเครดิตอย่าฟ้องพวกเรา Windows เราไปจริง <laughs> เราลงที่บ้านแล้วเราไปจริง
มองอีกอย่างหนึ่งสมมติใบดูส่งใบดูไปปุ๊บใบดูกลายเป็น AlphaGo
โอเคสวัสดีค่ะลาก่อนค่ะ
เออ
โลกระเบิด
<laughs> โลกระเบิดแน่นอนสายแลนทุกสายไม่พังทลาย
อันนี้มุกจากชาวเน็ตนะครับ
ชาว
ไปสรุปว่า 4-1 นะครับ
ฮะ
AlphaGo คืออ่อนให้ครับ
เกรงใจมนุษย์หน่อย
เกรงว่ามนุษย์จะไหวตัวทันแล้วก็ terminate โปรแกรมก่อน
ดึงปลั๊กออกปึ๊กเนี่ย
ดึงมาก่อนแต่ตอนนี้เราไปซ่อนตัวแล้วอยู่ในเน็ตอย่างนี้
อาซิว <laughs> โอ้ตาย
สร้างเอาตอนขึ้นมา
ใช่คราวนี้เละเทะ
สายเกียนก็มีครับ
มีมา
ว่า
เก่งว่าไงนะ
เออ
ต่อยกันได้เว้ย AlphaGo เอาเปล่า
เออ
ต่อยมาล่ะ
แล้วก็มีคนมา reply คอมเมนต์กลับนะครับอ๋อมันจะไม่ต่อยคุณครับมันจะส่งหุ่นสังหาร
ครับผม ครับผม
T800 นะครับ มาในร่างแล้วก็กล้าต่อยกับเขาหรือเปล่าครับ
และเราก็พูดว่าตามละเจสันบอดตามละเจสันบอด
พอฆ่ามันเสร็จแล้วมันก็ I be right back
มีแล้ว
<laughs> I be back
ไอบีแบก
กลับมาอีกคนก็บอกอ๋อมันไม่ต่อยหรอกครับแต่ว่ามันจะเข้ามาแฮ็กระบบการเงินคุณนะครับแล้วก็เปลี่ยนประวัติการของคุณให้เป็นอาชญากรนะครับ
ฮะ ก็หนีกันหัวซุกหัวซุนเลยทีเดียว
แต่ทำอะไรประเทศไทยไม่ได้ครับประเทศไทยอนาล็อก
อะไรอย่างเงี้ย
แต่สำหรับสายยูกิมาตอบเช่นกันครับ การจะเล่นการ์ดยูกิคงยากครับเพราะว่าต้องเชื่อมั่นในการ์ดด้วย
ครับผม สักพักมัน summon ออกมาใส่หน้ามันตลกเลยล่ะตอนเนี้ย <laughs> อย่าลืมนี่มันเป็น AI ใช่ไหม
สายยูกิไม่หยุดครับการจะเล่นยูกิชนะครับต้องมีพวกพ้องด้วย
ครับผม ครับผม ต้องมีพวกพ้องด้วยใช่มีพวกไคบงไคบะอะไรอย่างเงี้ยตามไปเอาชัยชนะกลับมากัน
จะเล่นยูกิต้องมี skill จั่วเทพด้วยครับโอ้โหอัพหลายสายเลย
พอจั่วปุ๊บป๊อกเก้า
เอ้ยเดี๋ยวใช่ยูกิวะเนี่ย
เอาไม่ใช่เหรอ <laughs>
แต่ว่าในมุมของเทคโนโลยีของ
ครับ
ครับผม
AlphaGo นะคะมันก็มีข้อดีเหมือนที่พี่ปองบอกเลยนะคะ
ครับ
ครับผม
ว่า เทคโนโลยีนี้เนี่ยมันสามารถไปที่ที่ที่เรายังไม่รู้อ่ะเออ
พัฒนาตัวเองไปถึงจุดนั้น
ใช่ก็ต้องดู
ใช่เหมือนในหนังอะไรอย่างเงี้ยเรามีเห็นจินตนาการเห็นเทคโนโลยีในหนังเนี่ยเทคโนโลยีนี้แหละที่สามารถทำให้อันนี้เป็นได้
โอ้
เป็นจริงได้
ไม่แน่อนาคตต้องรอดู
เร็วขึ้นกว่าเดิม
อืม
เนาะ
นะแล้วก็ชัยชนะของ
แจมเลย
AlphaGo นะครับอีกอย่างหนึ่งคือมันจะ ทำให้วงการธุรกิจเนี่ยหันมาสนใจ AI มากขึ้นแต่ว่าเม็ดเงินในการพัฒนาตรงนี้มันก็จะมากขึ้นจะทุ่มลงไปจุดนี้ด้วย
ครับผมโอ้ โอเคแล้วล่ะก็ต้องติดตามดูว่าเทคโนโลยีเนี้ยจะมาเร็วมากน้อยแค่ไหนเนาะ
นะ ก็
อืมใช่แล้วค่ะก็เหมือนกับบอกว่าถึงแม้ชัยชนะครั้งนี้ที่
ใช่ครับ
AlphaGo ชนะอาจารย์ลีเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามนุษยชาติจะพ่ายแพ้นะ
อืม
ใช
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าก็ยังมีนักโกะอีกหลายคนน่ะ
่
เซียนโกะหลายคนเลยนะ
ที่เก่งกว่า
อ่าอาจารย์ลี
ที่เก่งกว่าอาจารย์ลีแต่ว่ายังไม่มาสู้เออ
ยังไม่เปิดเผยตัวเป็นตัวละครลับอยู่
ฮิคารุไม่ต้องนะฮิคารุไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องโอเค
อย่างใครไหนที่เมื่อกี้คิมอ่านเป็น
เคเจอเคเจอเคเจอ
เออเคียเจอใช่ไหม ที่เขาบอกว่าที่
เออ
คนนี้
แบบเป็น
อายุ
เคยโค่นอาจารย์ลี
อัจฉริยะ
18
มาแล้ว 18
เออใช่ค่ะแต่
อืม
เออ
ถ้าเขาเนี่ยมาแข่งกับ AlphaGo และชนะเนี่ยทางบริษัทนะคะต้องแบบพิจารณาต้องบอกว่าเฮ้ยมันอีกไกลนะกว่าที่จะถึงจุดที่แบบ
ชนะมนุษยชาติได้แล้วก็แบบว่าคิดเองอะไรเองได้
ใช่
โอ
อืม
โอเค
เค นะครับผมก็คงประมาณเท่านี้แหละเนาะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะพวกเราก็มาพูดถึงเทคโนโลยีที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะคะ
อ่า ใช่
อืม
ใช่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะพวกเรา3คนจะพาเพื่อนๆนะคะไปรู้จักกับเกมอะไรหรือว่าคลิปอะไรนะคะก็ติดตามกันได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมไป
อ่า
Subscribe ช่องของ ThisIsGame TV ด้วยนะคะ
จ้าจัดไปสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ